กฎหมายปลดล็อกพืชกระท่อมมีผลแล้วนะคะทุกคน หลายคนก็ถามว่าสรุปแล้วปลูกพืชกระท่อมได้หรือเปล่า หรือว่าต้องไปลงทะเบียนอะไรแบบกัญชาหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ตอนที่ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมานะ สรุปว่าปลูกพืชกระท่อมได้อย่างเสรีแล้วนะคะ เคี้ยวใบกระท่อมก็ได้แล้วนะคะ แต่เอาไปผสมยาแก้ไอทำสี่คูณร้อยไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะเป็น
อืม
D-Day ปลูกปลดล็อกพืชกระท่อมค่ะ เพราะว่าพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ แปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลบังคับใช้แล้วค่ะทุกคน คือแต่ก่อนเนี่ยพืชกระท่อมเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า ตามพรบยาเสพติดให้โทษเดิม แต่พระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับใหม่ ฉบับที่ แปด เนี่ยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถอดกระท่อมออกจากลิสต์ยาเสพติดแล้วค่ะถ้าใครปลูกไว้ที่บ้านอยู่แล้วฮะแน่ ครอบครองได้แล้ว
<laughs>
<laughs> ถูกกฎหมายนะคะ ซื้อหรือขายใบกระท่อมตอนนี้ได้นะคะ ต่อมาถ้ามีกฎหมายลูกออกมาเนี่ย น่าจะมีการกำกับเรื่องของการซื้อหรือขายเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูรายละเอียดอีกทีเนาะ แล้วที่สำคัญค่ะ ก็นำมาบดเคี้ยวได้ ปลูกเพิ่มเติมก็ได้ กรณีนี้ไม่เหมือนกัญชา เพราะว่าไม่ได้ครอบคลุมแค่ทางการแพทย์ค่ะ แต่ว่าสามารถส่งขายเป็นพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมสามารถทำได้นะคะหลายคนก็ถามว่าทำไมถึงมีการแก้นี้ขึ้นมา คือแนวคิดเรื่องยาเสพติดให้โทษในประชาคมโลกช่วงหลังเนี่ยนะคะ มีลักษณะผ่อนปรนยาเสพติดให้โทษบางชนิดมากขึ้น โดยเฉพาะสมุนไพรอย่างเช่นกัญชาก็ เป็นเวฟที่มาก่อนการปลดล็อกกระท่อมเนาะ หลายคนเนี่ยหลายประเทศก็ยอมรับกัญชามากขึ้น และคราวนี้ก็ถึงคิวของกระท่อมค่ะ องค์การสหประชาชาติไม่ได้ประกาศควบคุมพืชกระท่อมในบัญชีรายชื่อยาเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์ตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ มีแค่สำนักงานควบคุมยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติค่ะ หรือว่าชื่อย่อ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ขอความร่วมมือให้ประเทศสมาชิกเฝ้าระวังและติดตามสารออกฤทธิ์ ซึ่งมีพืชกระท่อมอยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าเขากังวลว่าพืชกระท่อมเนี่ยจะถูกแปลงเป็นวัตถุดิบเพื่อเปลี่ยนสภาพเป็นยาเสพติดอื่นค่ะทุกคน ถ้ามาดูประเทศอื่นนะคะ เขาจัดกระท่อมตอนนี้อยู่ในประเภทไหนบ้าง ประเทศอย่างเดนมาร์ก ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ โรมาเนีย สวีเดน นิวซีแลนด์ จัดให้พืชกระท่อม แล้วก็สารประกอบที่อยู่ในพืชกระท่อมเนี่ยนะคะ เป็นยาควบคุม ส่วนของประเทศที่อนุญาตให้ซื้อขายและใช้ได้ถูกกฎหมาย มีที่อินโดนีเซีย แล้วก็มีที่อังกฤษค่ะ ที่มีการขายกระท่อมทั้งใบสดใบแห้ง เป็นผง เป็นสารสกัดซึ่งผู้บริโภคสามารถซื้อได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ก็การที่ปลดล็อกพืชกระท่อมเนี่ยนะคะ ก็เป็นการทำให้คนเนี่ยไม่ต้องไปติดคุกโดยไม่จำเป็นแล้วด้วยนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ เพราะมีกระท่อมในครอบครองหรือว่าเพราะเสพกระท่อม หนึ่ พันสามสิบแปด คนค่ะ ทั้ง หนึ่งพันสามสิบแปด คนพอพอกฎหมายตัวนี้มีผลแล้วนะคะ พอกระท่อมไม่ใช่ความผิดอีกต่อไป พวกเขาก็จะได้รับการนิรโทษกรรม แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวนะคะ รวมถึงคนที่ตอนนี้คดีกระท่อมเนี่ยอยู่ในชั้นตำรวจและชั้นอัยการที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น คน ก็จะถือว่าเป็นอันสิ้นไปคดีจบไปเลย ถือว่าไม่เคยทำความผิดมาก่อนค่ะ หลังจากนี้นะคะจะมีการออกกฎหมายรองตามมา ซึ่งน่าจะมีบทบัญญัติเพิ่มเติมแหละในแง่ของรายละเอียดอย่างเช่น ห้ามขายให้คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามขายให้สตรีมีครรภ์ แล้วก็ห้ามขายในบางพื้นที่ค่ะ อย่างเช่นโรงเรียนหรือวัดเป็นต้น นอกจากนี้ก็น่าจะมีกฎหมายที่มาควบคุมธุรกิจการส่งออกหรือนำเข้าที่อาจจะต้องทำใบอนุญาตนะคะ ในการกำหนดคุณสมบัติแล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับสถานที่ขายค่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ กฎหมายที่กำลังจะออกตามมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับกระท่อมหน่อย
อืม
คือตอนนี้เนี่ยนะคะถึงจะมีการ ปลดล็อกการเคี้ยวกระท่อมเนาะ แต่การนำใบกระท่อมมาปรุงผสมกับสารเสพติดให้โทษอื่นยังมีโทษอยู่นะคะ ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเป็นต้น อันนี้คือห้ามทำสี่คูณร้อยยังผิดกฎหมายอยู่สี่คูณร้อยเนี่ยนะคะ ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะ ก็คือมันใช้น้ำต้มใบกระท่อมเนี่ยค่ะ เป็นส่วนประกอบเนาะ เอาไปผสมกับแบบส่วนประกอบอื่นๆอีกสี่อย่างอย่างนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ยังผิดกฎหมายนะคะทุกคน นอกจากนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการเคี้ยวทั่วไป ซึ่งกระท่อมเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่รู้กันในหมู่ชาวสวนชาวไร่ว่าแต่ก่อนเนี่ยใช้เคี้ยวแล้วจะมีกำลังวังชา อันนี้ถูกกฎหมาย อย่างไรก็ดีก็มีโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าเสพอะไรเกินขนาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเคี้ยวใบกระท่อมในปริมาณมากเกินไป ก็จะมีอาการท้องผูก นอนไม่หลับ คลื่นไส้อาเจียน บางครั้งก็อาจจะลามไปถึงแขนขากระดูกค่ะ แล้วก็มันเหมือนคนติดกาแฟอย่างนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งคาเฟอีนก็เป็นยาเสพติดเหมือนกันเนาะที่ถูกกฎหมายเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเสพกระท่อมมากเกินไปก็จะส่งผลต่ออารมณ์ค่ะ ที่เอ่อถ้าไม่ซึมเศร้าก็อาจจะก้าวร้าวได้ กระวนกระวายความดันสูง หรือว่ามีอาการหวาดระแวงเห็นภาพหลอนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ อันนี้ก็เป็นผลเสียของกระท่อมนะคะ
ค่ะ
ที่แม้ว่าจะถูกกฎหมายแล้ว แต่ก็เหมือนสมุนไพรทั่วไปที่ถ้าเกิดว่าใช้มากไปเนี่ยก็โอเวอร์โดสได้นะคะ
อืม ยิ้มไหม ยิ้มไหม
ยิ้มอะไรก็ดีก็ดีใจก็ดีค่ะ
<chuckles> ยิ้มหลายคน
คนที่แบบได้รับการนิรโทษกรรมเนี่ยจะได้
คน
ออกจากเรือนจำ
ค่ะ นี่คุณผู้ชมหลายคนก็ยิ้มนะคะ <chuckles> บอกว่า เออ ก็กระท่อมเนี่ยดีกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง แต่เอาจริงๆอ่ะ คือ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันมีการเคี้ยวใบกระท่อมในกลุ่มของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งตามความเชื่อเดิมเนี่ยเขาเชื่อว่าการเคี้ยวกระท่อมมันทำให้เหมือนทนแดดทนฝนได้ดีกว่า มีกำลังวังชามากกว่า ซึ่งแต่ก่อนน่ะภาพลักษณ์ของคนที่เคี้ยวใบกระท่อมอ่ะอาจจะรู้สึกว่าดูไม่ดี คนเมืองเนี่ยอาจจะไปคิดไปตัดสินแทนเขาว่าเอ้ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่า เป็นสารเสพติดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถูกกฎหมาย อันนี้มันไม่ได้มีการจำกัดเหมือนกับกัญชาใช่ไหมคะ ว่าห้ามปลูกเกินกี่ต้นกี่ต้นในบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ เบื้องต้นนะคะ ตอนที่ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมาก็คือช่วงนี้เนาะ ยังไม่มีกฎหมายกำหนดเกี่ยวกับการค้าการขายค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีกฎหมายลูกออกมาเบื้องต้นนะคะ จากข้อมูลที่ได้รับการรายงานมาเนี่ย ก็จะมีการจำกัดเฉพาะกรณีจะส่งออกนำเข้าเท่านั้นเอง
อืมค่ะก็คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าพอเข้าสู่โควิดคนเริ่มหันมาสนใจพืชที่เป็นพืชสมุนไพรมากขึ้นนะน้องพลอยอย่างฟ้าทะลายโจรเนี่ยตอนนี้คนก็สนใจกันเยอะนะคะแล้วก็กัญชาก่อนหน้านี้คือกัญชาเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอะไรที่สีเทามากซึ่งคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยกัญชามีประโยชน์ก็มีแต่คนที่รู้สึกว่ากัญชามันมีแต่โทษอย่างเดียวเอาไว้เสพดูน่ากลัวก็มีซึ่งตอนนี้มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ากัญชามันมีสรรพคุณทางการแพทย์เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับใบกระท่อมนะคะ